สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 กับคำถามหลายๆ คำถามที่ถามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วในเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเงินเด็กแรกเกิดค่ะ ทำไมยังไม่เข้า ถามเมื่อวาน ถามเมื่อวาน วันนี้วันที่ 10 วันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เงินผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิดเข้าเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ตามระเบียบการจ่ายเงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิด กรมบัญชีกลางโอนภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน โอนภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน กรณีที่วันที่ 10 ตรงกับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ค่ะ ก็จะโอนก่อนวันที่ 10 ที่ตรงกับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ ค่ะ ก็หลายๆ ท่านก็สอบถามกันมาค่ะ กรณีการรับเป็นเงินสดค่ะ การรับเป็นเงินสด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือ อบต. ค่ะ ก็จะจ่ายภายในวันที่ 10 เหมือนกันเช่นกันนะคะ ค่ะ ก็ไขข้อสงสัยหลายๆ ท่านที่ถามมาว่า เอ๊ะ เงินทำไมยังไม่เข้า ค่ะ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งวันที่ 10 เมื่อเช้านี้มานะคะ วันที่ 10 เหมือนกัน ก็บอกว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีค่ะ เดือนที่ผ่านๆ มาก็หลายๆ นะคะ หลายๆ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยนะคะ ค่ะ จะมาเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ผู้สูงอายุ ผู้พิการค่ะ แล้วก็กรณีเด็กแรกเกิดค่ะ ที่จะไปอัพสมุดบัญชีว่าเงินเข้าหรือยัง ขอความกรุณานะคะว่าเอาสมุดที่ท่านได้มาขึ้นทะเบียนลงทะเบียน ท่านใช้สมุดเลขที่บัญชีให้ถูกต้องนะจ๊ะ ให้ถูกต้อง เพราะว่าส่งเลขที่บัญชี เลขที่บัญชีธนาคารให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ตอนลงทะเบียน แต่ตอนที่ไปปรับสมุดกลับเอาอีกเลขที่บัญชีหนึ่ง อาจจะมีหลายหลายเล่ม หลายหมายเลขนะคะ ก็ฝากไปถึงผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิดที่จะไปอัพสมุดเข้านะคะ ค่ะ ก็ฝากกันด้วยว่าเวลาไปดูว่าเงินเข้าหรือยัง เอาสมุดบัญชีไปให้ตรงกับที่ท่านลงทะเบียนไว้นะคะ ค่ะ ก็มาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันให้ความรู้ และผอ.น้อยก็จะมาให้ความรู้ในทุกๆ เดือน ทุกๆ เดือนนะคะ ว่าเงินเข้าในช่วงวันที่เท่าไหร่ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามผอ.น้อย ชาแนล ค่ะ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยเอดส์ เด็กแรกเกิด หรือต่างๆ กันนะคะ ค่ะ หรือท่านใดสงสัย ฝากข้อคำถามไว้ที่คอมเมนต์ถามมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างนะคะค่ะก็อย่าลืมฝากกดติดตามจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารค่ะก็สำหรับวันนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ